สวัสดีครับอากาเซ่ วันนี้เรามาอัปเดตงานของพี่มาร์คกันนะครับ ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับภาพถ่ายแฟชั่นจากนิตยสาร L'Officiel Philippines ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าพี่มาร์คจะได้ร่วมงานด้วย ภาพชุดนี้มาร์คถ่ายออกมาได้ดูดีมาก กับทรงผมใหม่ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกัน แต่ว่าก็เข้ากับหน้าตาอันหล่อเหลาของพี่มาร์คมากเลย ครั้งนี้มาร์คได้ร่วมทำงานกับนางแบบระดับโลกอย่างวินนี่ฮาร์โลว์นางแบบสาวที่มีสีผิวเป็นเอกลักษณ์ เธอเป็นนางแบบสาวแถวหน้าคนเดียวที่เป็นโรคด่างขาว แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการทำงานของเธอ แม้ว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้ เธอต้องผ่านการโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆ แต่ปัจจุบันเธอสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ และเปลี่ยนให้มันกลายเป็นจุดเด่นในอาชีพนางแบบของเธอ ปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามใน IG มากถึง 8.7 ล้านคน ส่วนพี่มาร์คของเราปัจจุบันมีผู้ติดตามอยู่ที่ 10.7 ล้านคน ภาพชุดที่ปล่อยออกมาในรอบนี้มี 10 ภาพด้วยกัน แต่ในฉบับเต็มก็น่าจะมีมากกว่านี้แน่นอน ถ้าหากอากาเซ่คนไหนสนใจก็สามารถช่วย support พี่มาร์คได้ด้วยการซื้อนิตยสารเล่มนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางได้เลยนะครับ